ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับผมสำหรับทุกๆท่านนะครับผมที่เข้ามารับฟังนะครับผมรับชมนะครับ วันนี้ก็จะมา test เสียงนะครับส่งงานลูกค้านะครับจัดส่งไปจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมชุดนี้จัดส่งจากจังหวัดมุกดาหารนะครับไปยังปลายทางกาญจนบุรีนะครับผมครับก็ขอขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดกาญจนบุรีเป็นอย่างยิ่งนะครับผมที่ให้ความเชื่อมั่นในตัวกับผมเองนะครับ ชุดนี้นะครับก็เป็นชุดในราคา 25,000 บาทนะครับผม ก็เป็นสเปคงานเดี๋ยวผมจะเล่ารายละเอียดให้ฟังนะครับส่วนงานตู้ก็ลูกค้าก็ได้เลือกเป็นโทนสี เทานะครับตัดด้วยลายสีขาวนะครับผมขอบไฟสีฟ้าทะเลนั่นเองนะครับ มีล้อเลื่อนด้านล่างของตู้เบสเรียบร้อยนะครับผมตู้แยก2ชิ้นงานนะครับชุดนี้นะครับตู้แยก2ชิ้นงานนะครับ สีนี้ก็ออกจะ หวานตานิดนึงนะครับผมสวยในรูปแบบของรูปแบบหนึ่งนะครับสวยนะครับมองแล้วไม่จิกไม่จืดตามากเท่าไหร่นะครับ ครับชุดนี้นะครับก็จะเป็นสเปคงานนะครับ12นิ้วแม่เหล็ก220นะครับผม220 2ก้อนนะครับโครงหล่อนะครับไว้คู่นะครับเป็นซับ12นิ้วจำนวน2ดอกนะครับผมเล่นคู่กับเสียงกลางหน้าม่วงนะครับ หมวก นะครับมีโลโก้นะครับ BS นะครับผมก็จะเป็นหน้าม่วง8นิ้วตัวนี้นะครับผมทั้งหมด8ดอกนะครับแม่เหล็ก120ไว้35นะครับ เล่นคู่กับแหลมมัจจุราช4ตัวนั่นเองนะครับหรือ2คู่นะครับผมในชุดนี้นะครับ ในแนวตู้นะครับก็จะมี port ลมนะครับหรือเป็นช่องระบายความร้อนหรือเป็นช่องลมอากาศของเสียงกลางนะครับเพื่อให้เสียงกลางใหญ่ขึ้นนะครับอยู่ด้านข้างของตัวปุ่มปรับ pre นะครับหน้า pre ถอดออกได้นะครับโดยการแกะหมุดสแตนเลสออกแล้วใช้สว่านหรือไขควงขันออกนะครับผม สามารถแกะเช็คของได้ข้างในนะครับ pre นะครับผมก็เลือกเป็นตัวนี้นะครับผม pre 7 band แยก sub อิสระตัวนี้นะครับ1ตัวนะครับเป็นตัวปรับเสียง control เสียงทุกอย่างนะครับในชุดนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น pre คาราโอเกะนะครับเล่นไมค์ได้2ช่องนะครับผมปรับ Echo Delay นะครับ Echo Delay เรียบร้อยแล้วครับผมสามารถเล่นเอาตามใจชอบนะครับ เสียงไมค์อิสระนะครับเสียงไมค์อิสระชุดนี้นะครับผม เครื่องเล่นบลูทูธนะครับมีฟังก์ชันเล่น USB ได้ Memory Card ได้ AUX ได้ในตัวเดียวกันนะครับผมสามารถบลูทูธได้ระยะไกลพอสมควรนะครับอาจจะไม่ไกลมากนะครับแต่ก็ไกลพอสมควรนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดไฟสีนะครับ8 step นะครับผม ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดตัวแอมทั้งชุดนะครับผม วัดโวลต์นะครับเอาไว้ให้ลูกค้านะครับหรือพี่ๆน้องๆนะครับเช็คไฟนะครับในกรณีที่เล่นเบสแรงๆนะครับไฟตกกันไปหรือเปล่านะครับแล้วก็ควรเช็คที่วัดโวลต์ได้นะครับเพื่อที่จะนะครับ ดูไฟว่ามันตกเกินไปไหมนะครับหรือในกรณีที่เราต่อพ่วงกับแบตเตอรี่12โวลต์ของรถยนต์เราเองนะครับเราก็สามารถรู้ได้ว่าไฟเราอ่อนหรือ พอดีเล่นนะครับผมก็สมควรที่ปรับปรุงนะครับผมตัวนี้นะครับวัดโวลต์นะครับประโยชน์ของเขานะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นแจ็ค input นะครับแจ็ค input ก็เป็นแจ็คสัญญาณนำเข้าสัญญาณอื่นๆนะครับยกตัวอย่างเช่นจะเป็นโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์นะครับสมาร์ททีวีสมาร์ทโฟนนะครับ หรือกล่องรับสัญญาณจานดาวเทียมนะครับทุกอย่างนะครับ ก็สามารถเอามาเข้าตัวนี้นะครับ แล้วก็กดโหมดรับที่ตัว pre ตัวนี้นะครับผมแล้วก็โอเคครับเป็นที่ เรียบร้อยนะครับผมสามารถฟังก์ชันเล่นฟังก์ชันนี้ได้นะครับ ด้านหลังนะครับของตู้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับผม เนี่ยครับก็จะมี switching นะครับ1ตัวนะครับจานจ่าย นะครับจ่ายกระแสไฟนะครับ จ่ายกระแสไฟนะครับผ่าน capa 2ลูกนะครับผม ตัวนี้เลยนะครับ เข้ากับ power amp class D นะครับขับ sub นะครับแล้วก็เข้ากับ power amp class D 4 channel นะครับตัวนี้นะครับขับเสียงกลางนะครับ8ดอกนะครับ โอเคครับตัวนี้ก็เป็นปุ่มปรับไฟ step นะครับผม8 step นะครับกดที่ตัวนี้นะครับเมื่อเราต้องการไฟ auto หรือไฟ step ที่เป็นออกอัตโนมัติถึงตั้ง8 step นะครับให้เรากดตัวนี้นะครับ กดไปเรื่อยๆนะครับในกรณีที่เราเปิดไฟอยู่แล้วนะครับผมกดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไฟมันจะดับนะครับไม่กระพริบแล้วก็ไม่มีแสงนะครับให้เรากดอีกครั้งหนึ่งนะครับมันก็จะเป็นโหมด auto นะครับผมอันนี้คือการปรับไฟ step นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นน็อตหูกระต่ายนะครับบวกลบนะครับที่ผมทำให้ลูกค้านะครับเอาไว้พ่วงกับแบตเตอรี่12โวลต์นะครับได้สะดวกและง่ายขึ้นนะครับผมตัวนี้เลยนะครับ สามารถพ่วงกับแบตเตอรี่รถยนต์เสริมได้นะครับโดยที่ไม่ต้องไปต่อระบบให้วุ่นวายนะครับเอามาพ่วงใส่ก็จบเลยนะครับสามารถเล่นได้ดีกว่าเดิมด้วยนะครับไฟอิ่มนะอิ่มขึ้นมากนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น แจ็ค speakon ของ sub bass นะครับ สองตัวนะครับผม ปลั๊กไฟทำสายดินเรียบร้อยนะครับ เพื่อที่จะกันไฟดูดนะครับในกรณีที่เราไม่มีสายดินนะครับในบ้านเรานะครับผม ครับ ก็ขอขอบคุณนะครับลูกค้าจากจังหวัดกาญจนบุรีเป็นอย่างยิ่งนะครับผมที่ให้ความเชื่อมั่นในตัวกับผมเองนะครับเดี๋ยวเรามา test เสียงนะครับฟังพร้อมๆกันเลยนะครับผมอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามผลงานด้วยนะครับผมแล้วมาชมเสียงพร้อมๆกันเลยนะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามานะครับ test เสียงฟังพร้อมๆกันเลยนะครับผมกับชุดนี้นะครับจัดส่งไปจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมเดี๋ยวเรามาฟังพร้อมๆกันเลยนะครับ
แห่งใด หรือว่าเจ้าเป็นดาวจากเมืองเหนือหรืออีลาคำแพงแดนอีสานคนสวยของเมืองภาคกลาง หรือสาวงามของเมืองใต้ ยอมรับตรงตรงเลยว่าชอบเธอคนนี้ ชอบที่เธอเป็นเธอชอบเวลาเธอยิ้ม รู้ไหมเวลาที่เธอจ้องตา ฉันเขินจริงๆเธอทำให้คนคนหนึ่งหลงรักเธอ ขอถามตรงตรงเลยขอจีบเธอได้ไหมถ้าเธอไม่ว่าอะไรก็ยิ้มให้กันสักนิดหนึ่ง ได้โปรดอย่าเพิ่งมองผ่านไปสนคนอื่นเพราะใจทั้งใจของคนคนนี้มันยกให้เธอเป็นที่หนึ่ง ชอบจริงๆเจ้าเอ๋ยรักจริงๆล่ะเอ๋ยจะอูจะอีจะเว้าเช่นไร ชอบจริงๆเธอเอ๋ยรักจริงๆสาวเฮ้อต้องพูดพันหรือเธอจึงเข้าใจ หรือว่าเจ้าเป็นดาวจากเมืองเหนือ หรืออีลาคำแพงแดนอีสานคนสวยของเมืองภาคกลาง หรือสาวงามของเมืองใต้ ยอมรับตรงตรงเลยว่าชอบเธอคนนี้ ชอบที่เธอเป็นเธอชอบเวลาเธอยิ้ม รู้ไหมเวลาที่เธอจ้องตา ฉันเขินจริงๆ เธอทำให้คนคนหนึ่งหลงรักเธอ ขอถามตรงตรงเลยขอจีบเธอได้ไหมแต่เธอไม่ว่าอะไรก็ยิ้มให้กันสักนิดหนึ่ง ได้โปรดอย่าเพิ่งมองผ่านไปสนคนอื่น เพราะใจทั้งใจของคนคนนี้มันยกให้เธอเป็นที่หนึ่ง ชอบจริงๆเจ้าเอ๋ยรักจริงๆล่ะเอ๋ยจะอูจะอีจะเว่าเช่นไร ชอบจริงๆเธอเอ๋ยรักจริงๆสาวเฮ้อต้องพูดพันหรือเธอจึงเข้าใจอ้าวอ้าวชอบจริงๆเจ้าเอ๋ยรักจริงๆล่ะเอ๋ยจะอูจะอีจะเว่าเช่นไร ชอบจริงๆเธอเอ๋ยรักจริงๆสาวเฮ้อต้องพูดพันหรือเธอจึงเข้าใจ ชอบจริงๆเจ้าเอ๋ยรักจริงๆล่ะเอ๋ยจะอูจะอีจะเว้าเช่นไร ชอบจริงๆเธอเอ๋ยรักจริงๆสาวเฮ้อต้องพูดพันหรือเธอจึงเข้าใจ
ครับก็ test เสียงนะครับส่งงานลูกค้านะครับเป็นที่สมบูรณ์เรียบร้อยนะครับผมกับคุณภาพของเสียงนะครับกับชุดในราคา 25,000 บาทนะครับชุดนี้จัดส่งไปจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผม ครับถ้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อข้อมูลสอบถามเข้ามาได้นะครับผมจะเป็น ID Line Facebook หรือเบอร์โทรนะครับในนามกับผมช่างวัดนะครับเบอร์โทร 062-5173840 ครับอยู่ข้างล่างคลิปนี้เลยนะครับผมข้อมูลการติดต่อนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับผมไม่ทำไม่ว่ากันนะครับผมครับอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามผลงานด้วยนะครับผม ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผม ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ